สวัสดีครับ ผมนายรัชพลลำพา นักศึกษาชั้นปีที่สอง สาขาสังคมศึกษาคณะครุศาสตร์ครับ ผู้สมัครนายกสโมสรนักศึกษาคณะครุศาสตร์ หมายเลขหนึ่งครับผม ชื่อพรรคครุศาสตร์ร่วมใจครับ วิสัยทัศน์ของเรานะครับ ร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนา นโยบายทั้งหมดของเรามี สี่ ข้อนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ รวดเร็วเข้าถึงได้ โดยเราจะมีการแจ้งกำหนดการของกิจกรรมทั้งหมดนะครับ และหรือจัดทำปฏิทินกิจกรรมของนักศึกษาเพื่อลดปัญหาที่กระทบต่อนักศึกษาครับผม สองนะครับสำรวจความต้องการความคิดเห็นของนักศึกษา ในเรื่องของการจัดกิจกรรมต่างๆนะครับ เพื่อยื่นเรื่องและเสนอ แล้วก็ปรึกษากับทางคณะนะครับ เพื่อปรับเปลี่ยนกิจกรรมให้ตรงต่อความต้องการของนักศึกษาครับผม สามนะครับ ส่งเสริมนโยบายการรับฟังปัญหาจากนักศึกษา เพื่อส่งเรื่องต่อให้สภานักศึกษา เพื่อที่จะแก้ไขปัญหาต่อไปนะครับ เช่น ปัญหาของนักศึกษาในหอพักวิทยาเขตแม่ริมครับผม แล้วก็ปัญหาจากการเข้าร่วมกิจกรรมของมหาลัยครับ สี่นะครับ ส่งเสริมการทำกิจกรรมของนักศึกษาให้ตรงตามคุณลักษณะ ห้า ดีนะครับ หนึ่งนะครับ คนดีส่งเสริมให้นักศึกษา มีวินัย มีความรับผิดชอบ และมีจิตสาธารณะครับ ความรู้ดีส่งเสริมให้นักให้ความรู้เรื่องการสอบใบประกอบวิชาชีพ ของหลักสูตร สี่ ปี แล้วก็ครูในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ สุขภาพดีส่งเสริมให้นักศึกษามีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี โดยส่งเสริมนักศึกษาที่มีความสามารถหรือว่าความสนใจในการเล่นกีฬาตามความถนัดของตนครับ สี่ นะครับ บุคลิกภาพดี ส่งเสริมให้นักศึกษาแต่งกายแบบ smart และดูดีนะครับ ห้า ครับ พลเมืองดี ส่งเสริมให้นักศึกษามีคุณธรรมจริยธรรมและปฏิบัติตามหลักประชาธิปไตยครับผม ขอบคุณครับ